ซื้อรถยนต์มือหนึ่งหรือมือสองแบบไหนดีกว่ากันนะครับ ปัญหานี้นะครับเป็นปัญหาที่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะคิดไม่ตกนะครับว่าจะซื้อรถยนต์มือหนึ่งดี หรือว่าจะเลือกซื้อรถยนต์มือสองดีนะครับวันนี้ผมมีเทคนิคสั้น ๆ ในการเลือกซื้อรถยนต์มือหนึ่งหรือมือสองนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับรถยนต์มือหนึ่งนะครับเป็นทางเลือกที่ง่ายมากนะครับสำหรับใครที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับรถมือสองและต้องการรถยนต์ที่ใหม่ไม่ผ่านการใช้งาน มีประกันจากศูนย์ แล้วก็ดอกเบี้ยถูกนะสำหรับรถยนต์มือหนึ่งเนี่ยตรงนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับเพราะว่ารถยนต์มือหนึ่งเนี่ยมันมีการรับประกันจากศูนย์นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยจากไฟแนนซ์หรือว่าบริษัทลิสซิ่งเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยที่อัตราถูกมากๆนะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานเลยเราไม่ต้องกลัวว่ารถคันนี้จะต้อง มีปัญหาอะไรภายหลังหรือเปล่า เพราะว่า ในจุดเนี้ยมีการรับประกันจากทางบริษัทผู้ผลิตอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าถ้าใครต้องการที่จะ ออกรถสักหนึ่งคันแล้ว ไม่ต้องกลัวปัญหาที่ตามมานะครับ การออกรถมือหนึ่งเป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่ง แต่อย่าลืมนะว่าการออกรถมือหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยนะครับเพื่อนๆจะต้องเตรียมเงินดาวน์ไว้ประมาณ 10 ถึง